แล้วก็สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด จังหวัดเลยจังหวัดบึงกาฬโน่นมาไกลนั่นไหนไหม แล้วก็มีท้องถิ่นของเราก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ มาพูดเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการกระทำความผิดของพระสงฆ์ มี ส่วนละเอียดที่เราจะต้องพูดเรื่องนี้อยู่หลายประเด็น แต่หลวงพ่อก็ขยับขยับอยู่ก็เลยยังไม่ออก <laughs> รายการ เกี่ยวกับการกระทำของ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองกับคณะสงฆ์น่ะ ปลีกย่อยรายละเอียดนี่น่าคิดอยู่หลายประเด็น นะในส่วนนี้แล้วก็ ในส่วนของตม.ตรวจคนเข้าเมืองก็มา โดยเฉพาะทำ ใบเดินทางไปต่างประเทศอย่างนี้ก็เป็นความรู้พิเศษนะ ที่ โครงการนี้จัดเพื่อที่จะให้ พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้ตื่นนะหลวงพ่อเรียกว่าตื่นนะ ให้ตื่นตัวรับรู้สถานการณ์ปัจจุบัน เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเราด้วย นั่นท่านด็อกเตอร์ พ่อด็อกเตอร์ทั้งสองมาพูดตอนท้ายอีกด้วย เห็นไหมล้วนแต่เป็น นักบินเก่าทั้งนั้นลายคราม เห็นไหม ท่าน มีความมุ่งมั่นว่าอะไร จะช่วยเหลือ พระพุทธศาสนาของเรานี่น่าชื่นชมอนุโมทนา นะท่านเป็น คณาจารย์อยู่ในมจร มหาวิทยาลัยสงฆ์เลย อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์แก่พวกเราเนาะท่านเปิดประเด็นเรื่อง ไวยาวัจกรวัด จะมีอะไร น้ำมันหล่อลื่นได้ไหมโอ้ย ก็น่าเห็นใจอยู่เนาะ ตรงนี้บอกว่า ท่านเจาะเข้าไปว่าเงินศาสนสมบัติกลางของประเทศไทย ไม่อดไม่อยากแล้วจะทำอย่างไรถึงจะอยากได้ไหมพวกนี้ทำงานช่วยโอ้ น่าดีใจไหมเนาะ จะมาใส่พระสงฆ์เราเอาไม่ออกบริจาคแก่สั่งศาลาผู้ละ20 บาท นะ ศาลาหลังน้อยบันไดงบประมาณหลายบันไดศาลาสร้างอุโบสถอยากได้อุโบสถก็20 บาทนะสมมติว่าผู้มีหลายก็คงจะได้หลายอยู่วะ แต่ไปทำงานอย่างอื่นเข้าโลตัส อะไร แมคโครนี่จ่ายไม่อัน แต่ถวายวัด อย่างน้อยก็20 บาทเนี่ย อ่านฟังออกไหมหลวงพ่อจับประเด็นอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้แหละ ที่หลวงพ่อมีความคิดแล้วก็ประสานงานกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ทำอย่างไร เราจึงจะได้จัดให้มีการถวายความรู้ แก่พระสังฆาธิการจังหวัดเลยของเรา ท่าน ทรงพุทธิ ชลินเนี่ยท่านบอกว่าหลวงพ่อ ใน ภาคอีสานเราได้แค่3 จังหวัดเนี่ยก็แสดงว่าท่านเก่งอะนะ จึงได้มาจัดให้มีการอบรม อย่างนี้เกิดขึ้น ถวายความรู้อย่างนี้เกิดขึ้น ไม่แน่ ขอฝากว่าไม่แน่ดอกนาย ภาษาอีสานเพิ่นว่าไม่แน่ดอกนายอาจจะมีต่อไปอีกก็ได้ แต่ ให้เมื่อกี้นี่จะกระตพูดว่าระวังระวัง เกี่ยวกับพระสงฆ์เราที่เจ้าหน้าที่มาพูดแล้วน่าพิจารณาน่าเห็นใจและน่าจะนำมาคิดนะ เพศของพวกเรานี่เป็นสัญลักษณ์ของบวรพระพุทธศาสนาธงชัย สีเหลืองเป็นธงชัยของพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้า เราไปไหนเขาจะรู้หมดไม่เหมือนชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าไม่ไปทำงานเขาก็ แต่งชุดเหมือนกับชาวบ้านไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาก็ไป สืบสวนสอบสวนหรือสอดแนมพวกเราไปไหนทำผิด เขาไปได้ทั้งหมดแต่พวกเราไปไหนเขารู้หมดเทวดาก็รู้ใครก็รู้เพราะว่า พระพุทธเจ้าให้มีสัญลักษณ์อย่างนี้ นั่นเห็นไหม แล้วเรื่องสิ่งที่เราจะต้อง ใช้สติระมัดระวังที่สุดก็คือมี สติสัมปชัญญะนั่นแหละ มีสติสัมปชัญญะนั่นแหละไว้ว่าเราไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็สุ่มนะบางครั้งบางทีพระองค์นี้ยังไงเราไม่รู้หรอกเขาไปติดตามรู้ไหมไม่รู้ เพราะว่าเพศของเราอยู่ที่ไหนมันก็สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ของ บ้านเมืองก็เจ้าปลดออกแล้วก็จบเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะนั้นพวกเราจึงเป็นจุดเด่นหรือจะว่าจุดด้อย มาด้วยกันถ้าจุดเด่นก็คืออยู่ในสถานะ เป็นบรรพชิตที่มีความสังวรของเราตามอินทรีย์ของเรานี่เนาะ หลวงพ่อไม่ได้บรรยายเด้เพื่อจะกล่าวปิดประชุมเท่านั้นยก การ ถวายความรู้กับ วิทยากร ท่าน กล่าวมาแล้วทั้งหมดแต่หลวงพ่อจับประเด็นไม่ได้หมดหรอก นะ เพราะฉะนั้นจึงในวันนี้น่าดีใจชื่นชมอนุโมทนา ที่พวกเรา ร่วมกันในการจัด ถวาย ความรู้ถือว่าเป็นความรู้แล้วเนาะ คู่กับคุณธรรมด้วยเด้อ ฝากไว้หน่อยความรู้กับคู่กับคุณธรรมหน่อย ให้แก่พระสังฆาธิการน่า เป็นสิ่งที่อนุโมทนาแล้ว เพราะว่าประชุมบ่อยเนี่ยแจ้งข่าวอีกเขามาแจ้งอีกแล้ว เขาจะคัดเลือกอีกประมาณ150บัดนี้เอาร้อยแค่150เกี่ยวกับเรื่องอะไรนี่เรื่องเด่นเลยเด่นในปัจจุบันนี้แต่ด้อยของบุคคลที่ ใฝ่ต่ำ เรื่องอะไรบอกไว้ก่อน ศูนย์ยาเสพติดจังหวัดเลยนั่นมาแล้วเขาจะมาลงพื้นที่นี้อีกแล้วนะ แต่จะให้คัดเลือกประมาณ150รูปเท่านั้น ประมาณนี้นะเห็นว่าจะเมื่อกี้นี่ลงไปแล้วคุยกันแล้วว่า20 21ปกติ อำเภอด่านซ้ายของท่านพระครู พระมนาวิสุทธิยานเนี่ยอดีต รองเจ้าคณะอำเภอท่านมี งานอุทิศประจำ แสดงความกตัญญูเป็นประจำไว้ ทางนั้นหลวงพ่อจะเลื่อนไปวันที่21หรือเปล่าเดี๋ยวให้สืบสวนสอบสวนอีกทีหนึ่งก่อนเด้อว่างไหมเนี่ย อยู่2 วันนี่แหละ20หรือ21นี่นะ พอสำนักผอ.สำนัก พุทธเพิ่นก็บอกว่าหลวงพ่อวันอาทิตย์ไม่ได้ ไปว่างแล้วหลวงพ่อสอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้วปิดขอนแล้วนะ วันอาทิตย์ก็เลยว่างแล้ว วันที่คงจะเลยวันที่21นะ เพราะวันที่20ของอำเภอด่านซ้ายจัดประจำทุกปีเพราะว่า ศิษยานุศิษย์แสดงความรู้สึกกตัญญูกตเวทิตาต่อ ท่านเจ้าอาวาส อดีตรองเจ้าคณะอำเภอท่านทำคุณประโยชน์แก่มจรนะหลวงพ่อสืบทราบ อันนี้อย่าลืมมจรเราตั้งมาได้ทุกวันนี้อาศัยบารมีท่านส่วนหนึ่งเด้ จะลืมบุญคุณท่านไม่ได้นะเพราะท่านพระครูภาวนาวิสุทธิยานรองเจ้าคณะอำเภอด่านซ้าย อันนี้ต้องยกบุพการีที่พวกท่านได้ทำมาให้พวกเราแล้วนะ เอาละบัดนี้เนาะ สิ่งที่จะฝากท่านทั้งหลายว่าการประชุมนี้ขอความร่วมมือถ้าหากว่าสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ท่านมาถึงมาท่านเป็นเจ้าของงานของพวกเรา พยายามมีความเคารพหน่อย เขาจะได้มองพวกเราโอ้เมืองเลยเรามีสมัครสมานสามัคคีเรียบร้อย เมื่อบรรยายอยู่เราไปตัวเที่ยวข้างนอกนี่ขอฝากไว้หน่อยนะครับ มันก็เสียภาพของจังหวัดเลยของเรา ส่วนจะได้เงินได้ทองนี่เขาก็มีแผนอยู่แล้วไม่ใช่หรือกองงานเลขานะ ก็คงจะได้ทุกรูปนั่นแหละท่านมีอุดมการณ์ให้แล้วถวายแล้ว แต่ให้มาอยู่ในที่ประชุม เอาขอฝากท้ายสักนิดหนึ่งเพราะว่า ถือว่าเจ้าคณะจังหวัด ได้ออกบ้านมาใหม่ออกเรือนมาใหม่มาปรับปรุงอะไรก็ยังไม่เพียงพอเขาว่าน้ำไม่มาอีก กระทรวงน้ำกระทรวงไฟหลวงพ่อเป็นห่วงเลยกันเนี่ยเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบ บางทีถามช่างว่าทำไมน้ำไม่มาเพราะว่าไม่ออกไปเปิดน้ำทางโน้นเยอะเอา เขาเรียกว่าปั๊มเมื่ออะไรหลวงพ่อก็ติดให้แล้วนะโอ้อันนี้ก็เป็นปมอย่างหนึ่งนะ กระทรวงน้ำกระทรวงไฟแต่ก่อนไฟฟ้าดับวันนี้น้ำไม่มาอีก โอ้ปัญหาและอุปสรรคของการทำงานของเรานี่มี เนาะมันมีปัญหาเนาะเอาก็แก้ไขไปนะ ให้มาโทษหลวงพ่อหลวงพ่อวางแผนมาแล้วตั้งมาแล้วแต่เพราะอะไรมันถึงไม่ไหล โอ้หลวงพ่อเห็นเจ้าคณะภาคเข้าห้องน้ำออกมาแป๊บเดียวเอ้าทำไมก่อนประชุมวันที่20ที่แล้วมาเนี่ย น้ำมันไม่ไหลโอ้ตาย นี่คือปัญหานะเพราะว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าเขาทำ อันนี้ก็ขอฝากว่าปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ดำเนินมาด้วยดีอยู่หรอกนะ เอาละบัดนี้จะไม่ได้บรรยายเนาะเพียงแต่ทบทวนกิจกรรมที่เราได้ นำ มาฟังมารับฟัง ต่อไปท่านทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้บรรยายอยู่เหมือนกันนะ อย่าไปฟังอย่างเดียวนะต้องเป็นผู้บรรยายด้วยเหมือนกับดร.อุดรนี่ท่านประจำสถานีวิทยุนั่นเห็นไหม นักบินเก่าทั้งนั้นท่านมาประจำสถานีวิทยุไปเอาข้อมูลจาก ได้ที่จริงได้ยินมานานแล้วท่านเจ้าคุณราชรับด้วยการตั้งพร้อมกันนะ วัดพัชรกิติยาภาของท่านเนี่ยท่านเอา อะไรเขาเรียกว่า เรือนจำดิไปตั้งไว้ในวัดเลยเนื้อที่เพิ่นก็อำนวยให้สถานที่สถานภาพก็เจ้าก็มี ดีกรีกว่าเราหรือไงพอลองคิดดูวัดพัชรกิติยาภาท่านทั้งหลายก็คงรู้เด็ ที่ไปที่มานะ หลวงพ่อก็ได้ยินแกก็คุยให้ฟังมานานแล้วแต่ว่า เรามาดูพลังของเราว่าพร้อมองค์ประกอบพร้อมไหม แต่อย่างที่เสนอนี่หลวงพ่อว่าอยากจะให้มันเป็นรูปโครงการของจังหวัดเลยไปเลย ที่ท่านทั้งหลายมาแสดงความรู้สึกเนี่ย เพื่อที่จะได้ให้มันเป็นโครงการอันเดียวกันร่วมกันสามัคคีกันหา จุดยืนจุดอะไรจุดด้อยจุดเด่นที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเลยถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อหลวงพ่อพร้อมทั้งนั้น ยอมเสียสละ เพื่อ พุทธศาสนาหรือเพื่อพระสังฆาธิการของเรานะ ขออยากจะพูดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นมีความคิดชนิดหนึ่งเกิดขึ้นว่าจะเป็นโครงการอะไรเรื่องที่ดอกที่ดินที่ผอ.สำนักงานพุทธมาใหม่เนี่ยหลวงพ่อว่าดีทั้งนั้นเลย แต่ถ้าจะทำภาพรวมนี้ ก็ดูมันจะลำบากอยู่หน่อยเอาเป็นอำเภอได้ไหมหลวงพ่ออยากจะเอาอำเภอเป็นแบบ คิดว่าอย่างนั้นนะยังมันนั่งคิดอยู่เลย เอ๊จะเจาะเรื่องอะไรก่อนว่าเจ้าอำเภอวังสะพุงเป็นรูปแบบเหมือนกันเนี่ยเป็นต้นแบบ ไปคุยกับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะพระสังฆาธิการเนี่ย คิดเล่นๆในภายในอยู่วันนี้ก็เลยมา เปิดเผยให้รู้ว่าน่าจะเอาอำเภอวังสะพุงหรืออะไรอำเภอใดที่ มีองค์ประกอบพร้อมเห็น มหาสนในนักวิชาการ พูดอยู่ว่าอำเภอวังสะพุงมีวัดที่ถูกต้องมากที่สุดหรือวัดมาก มหาสนเรายกให้แล้วเนาะ เพราะว่าอำเภอวังสะพุงอำเภอใหญ่นะมีลูกหลายคน เอาละนี้ก็ประลบให้ทราบเนาะหลวงพ่อจะพูดหมดไม่ได้แหละเพราะว่าท่านทั้งหลายก็จะรีบกลับกันแล้ว มาแล้วก็มีความอดทนหน่อยนะครับอาหารการฉันนี่ขอมอบให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานพุทธก็คงมากอยู่หลวงพ่อเดินไปดูมากอยู่มั้งอิ่มอยู่นะหลวงพ่อหลวงพี่อิ่มไหมอาหารอิ่มไหม พออิ่มกินน้ำนะฉันน้ำหลายๆก็ได้ดอกวะยังดอกวะ เอาละวันนี้เราได้มาร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกันทนทุกข์ยากลำบากต่อการรับฟัง วิทยากรท่านถ่ายทอดมาให้แล้ว ในส่วนที่เราจะนำไปใช้ให้มันเกิดมรรคเกิดผลภาษาโบราณท่านพูดตามภาษาโบราณพูดก่อน เกิดมรรคเกิดผลทั้งสองฝ่ายที่เรามารับรู้แล้ว ก็นำไปใช้นะครับก็นำไปใช้ขอนิมนต์นำไปใช้ โอกาสหน้าจะมีประเด็นอะไรอีกเดี๋ยวก็รอฟัง ทางสำนักงานพุทธแล้วก็สำนักงาน จังหวัด จะได้ให้พวกท่านมารับเอาได้รับมากเท่าไหร่คิดว่าเป็นประโยชน์นะไม่ใช่ขาดทุนนะ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อพวกท่านทั้งหลายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงขอ ขอบคุณอนุโมทนาทุกฝ่ายนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันทั้งกองงานเลขาจัดสถานที่เอาทั้งวันทั้งคืนหมดแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีงานต่อของวัดศรีบุญเรือง งานภายในวัดเนาะ ท่านเจ้าคุณท่านก็มานั่งรอฟังจนจบเนาะ เหมือนกันแล้วเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกอำเภอนะครับที่มาแล้ว และสำนักงานพุทธศาสนามาเป็นกอง อำนวยการบริหารจัดการเป็นโรงครัวนั่นเป็นโรงครัวโรงทาน รวมด้วยช่วยกันอย่างนี้บริษัทสี่ของเราจะตั้งหลักอยู่ได้ก็เพราะเราอาศัยกันนะ จึงขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายเด้อที่มาร่วม ประชุม ถวายความรู้พระสังฆาธิการระดับสำนักงานศาสนา แห่งชาติท่านลงมาด้วยสำนักงานพุทธจังหวัดและกองงาน สำนักงานพุทธศาสนาสำนักงาน เจ้าคณะจังหวัดเนาะมาตั้งสองนิกายที่เรามาร่วมเพื่อความสามัคคีเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากกันนะเพราะฉะนั้นโอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมเกิดขึ้นอีกก็หวังว่าได้รับความร่วมมือจากท่านทั้งหลาย ทั้งการศึกษาทั้งการปกครองการเผยแผ่มีอะไรในองค์กรทั้ง6และบวก1เป็น7นะพุทธประธานยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยแล้วก็เคลียร์กันใหม่นะ ขอจบการประชุมปิดประชุมไว้นะโอกาสนี้ต่อไปนี้ ขอนิมนต์ทุกท่านได้ยืนขึ้นกล่าวคำไหว้พระสืบต่อไปขอขอบคุณอนุโมทนาครับ